2น่ะ27 25 26ซื้อไปเลย529บ่มีมีแต่4229
สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ
บ่มี
ทางช่อง TSN News ท่านผู้ชมเนาะ
เอา29 ข้างหลังบ่สั่น
เดี๋ยววันนี้เรามาดูเขาพ่อค้าลอตเตอรี่เขาคุยกับลูกค้านะท่านผู้ชม
จะเอา29เอา 229
ว่าเขาจะเอาตัวไหนนะท่านผู้ชม
229คันเจ้าสิซื้อแต่เจ้าซื้อ229ฮัลโหล เอา229ให้เจ้าเล่นลัก เดี๋ยวก็สิบอกเลขเหรียญเด้อ เดี๋ยว ไปเปิดบัญชีหนังแมวกัน229คู่หนึ่งนะ เจ้าเหรียญตัวนี้นะเดี๋ยว ก่อนเปิดกันเด้อ ให้เจ้าเหรียญนี่พอเหรียญเป็นกำมือเรานี่ เดี๋ยว มาเปิดหนังสือก่อน ให้เจ้าเรียน724 225 925ให้เจ้าเรียนได้ พอเรียนเป็นกำมือหนึ่งเราอีกงางหนึ่งเลยนี่ เจ้าหาซื้อ925เลยกับ225มีสิทธิ์ถือเลย ข่าวอันนี้เขาตำรางวดว่างหันข่อยได้มากข่อยก็ยังถือเลยข่อยได้มาก2898เขาล็อกข่อยเป๊ะเลยงวดว่างหันนี่ข่อยเบิ่งเฟซบุ๊กนะ ข่อยเบิ่งไปเบิ่งมากข่อยเบิ่งน้ำเฟซบุ๊กข่อยก็เลยว่องไว สรุปเอา229เป็นบ่ เอา229คู่หนึ่งเราอียังอีก เอา22เอา229คู่หนึ่งเนาะ โอ้ยมันมีอยู่ใบหนึ่งนี่ เออ
อันนี้ก็สวย
เอาไปยังใบเดียว
455
โอนพ่อกระเทินนี่เว้ย <laughs> เอา <laughs> เอาเดี๋ยวเสียให้แม่บอกบูมส่งไปให้ มือแรง เอาถ่ายรูปส่งไปให้ เดี๋ยวให้แม่บอกบูมจัดการให้ เอาซ้ำนี่แหละ งวดเมื่อกี้นี่ ผมเล่น Facebook เล่นไปเล่นมา98ขึ้น เต็มหน้าจอเลยอู้เสียดาย
ถูกไหมงวดที่แล้ว
ผมถูก997ครับ
อืม ถูกเยอะไหม
ผมถูก101ครับ
โอ้101เยอะนั่นน่ะ
ครับถูก101แล้วก็ แต่ว่าเลขบนน่ะ ผมซื้อ9ผมไม่ได้ซื้อ997แต่ว่าผมซื้อแต่ลอตเตอรี่997ซื้อทิ้งเหลือไว้เลย997เพราะว่าผมชอบหวย997งวด
อืม อืม ได้มาจากไหน
ผมนะ
หรือว่าชอบเฉย
ชอบเฉยๆไม่ได้มาจากไหนผมไปกรีดยางผมก็เห็นมัน
<laughs>
หล่นอยู่ในกระบอกยาง97นะครับ
อืม
ไปกรีดยางพารา2สวน
เหรอ
มันก็เห็นเลข97ทั้ง2สวนผมก็ซื้อ97เลยแหละครับ
ก็เลย อืม
แต่ว่าไอ้เลข98ผมเล่น
มัน
Facebook เล่นไปเล่นมามันก็ดีดขึ้นอยู่หน้าจอเอ้า
อืม
เฮ้ยมันคือว่าไอ้เลขตัวนี้
งวดนี้แหละงวดนี้ชอบตัวไหน
งวดนี้บอกครับ ถ้าผมชอบผมชอบ85 58 25 28แค่นี้แหละครับผมเล่นหวย
อืม
ผมจะไม่เล่นเยอะ
เหมือนพี่ไปขอเลยพี่ได้28 25
ครับ ผมจะชอบมากเลย
79 ทำไมพี่ได้ตัวเดิมเยอะ
ฮะ
พี่ไปขอก็ได้79 97อีกงวดเนี้ย
ครับ
แล้วก็28
แต่ว่าผมไปขอนะ
82
ถ้าว่าผมไปขอจริงๆผมได้85ของผมเลย85เต็มๆเลย
ขอที่ไหน
แต่โอ้ยผมไม่บอกแต่ว่า ผมไปขอมาถ้าผมบอกเนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับ
อืมเอาไม่ต้องบอกก็ได้แต่ชอบ85 ใช่ไหม
ครับ ถ้าว่าผมไปขอทีไรผมจะถูกตรงนี้ทุกทีเลย
อืม
ที่มันออก 6556 655
ที่พวกพี่ไปหลวงปู่สวงอ่ะ ให้ทุกรอบเราจะเอาไม่เป็น เอาไม่เป็นสักรอบ
บอก
แต่เขาให้นะ
ให้
อืม
อันนี้ ผมก็ไปขออยู่วัดบ้านไผ่
เอางวดนี้ถามหน่อยมีเลขไหนขายดีบ้าง
ผม เลขขายดีก็มี28 95 59ขายดีนะครับ
28 59 95
ครับแค่นี้แหละที่ขายดี
สามตัวนี้นะ
แต่ว่าเลข
2882นะท่านผู้ชมแล้วก็5995นะครับที่ว่าพ่อค้าลอตเตอรี่เขาบอกว่าขายดีเนาะ
ครับ ขายดีอยู่ครับ
แล้วตัวที่ลองลงมามีไหม
แต่ว่าที่ลองลงมา85 58ผมเอาคนเดียวหมดแล้ว20ใบ
โอ้
ผมไม่ขาย
85 58 20ใบคนเดียวพ่อค้าไว้คนเดียวเลยท่านผู้ชม
ครับ เอาไว้แล้วผมเอาไว้บ้านเลยผมไม่ผ่าสะพายมาถ้าผมสะพายมาผมใจอ่อนผมจะขายเลยผมขายทีไรเขาถูกรางวัลทุกทีเลย
อืม อืม เหรอ เออ
งวดที่มันออก
สุดย
หมุน3ตัว7-8งวดผ่านมา127เอา 127ไว้ในกระเป๋าอยู่
อืม
5-6 คู่นะครับ
อืม
คุยไปคุยมาคุยถูกคอยกให้เขาหมดเลยโอ้
<laughs> โอ้ย
เสียดายจนเลขออกมาโอ้ยผม
เอาโชคให้เขา
2-3 รอบแล้วนะครับ
ไปนำโชคให้เขาไง
ครับ
แต่งวดนี้ชอบ85
ครับ85 58 28 ครับ
85 58 28 82นะท่านผู้ชมเนาะ
82ผมไม่ชอบผมชอบ 28 ตรงๆเลย
82เขาไม่ชอบเขาบอกท่านผู้ชมแต่เขาชอบ28กับ85 58นะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง TSN News นะท่านผู้ชมซึ่งเป็นช่องคนหน้าตาดีที่เราเปลี่ยนนะท่านผู้ชม
มันมาแน่ครับร้อยทั้งร้อยเลยครับเลข8มาแน่ไม่รู้จะ8หน้า8 หลังแค่ไหน
มันเป็นช่วงราหูเพิ่งออก
ไม่รู้จะ8หน้า
เขาบอกว่า 8มาแน่นอนนะท่านผู้ชมชอบ8ไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ
เที่ยวตัวนี้
8มาแน่ตอนแรกเอาชุด10ใบไว้78ไปขายทิ้งแล้ว ถือตั้ง 4-5 วันชอบเลข78ชอบหลัก8มา ช่วง
ชอบหลัก8แต่ขาย
ผมจะชอบหลัก8มากเลย แต่85 58นะกำมือหนึ่งเลย
<laughs>
กำหนึ่งเลยถ้าผมเล่นหนักถ้าไม่เล่นผมจะไม่เล่นเลย
8558 เขาเอาไว้เป็นกำมือเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบไหม8558ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยในวันที่16
กำหนึ่งเลยล่ะครับ
กันยายน 2563 นะครับท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง TSN News นะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย
มันออกปะ กองช้างก็ยังแห้งเหี่ยวเลย
ผมจะชอบเปิดพวก YouTube ฟัง แล้วก็มาวิเคราะห์
มีไอ้446ไหม
446 46หมดไปแล้วครับ
46มันเป็นเลขไอ้นั่น
46เลขอะไร
46 46 446ว่าเลขประมูล
บอก
เลขประมูล
เลขประมูลอะไร
ก็เลขประมูลก็ประมูลเลขอ่ะประมูลเหมือนเรา
อ๋อ
899
ประมูลรถประมูลอะไรอ่ะ
ประมูลเลขประมูลหวยบอกประมูลเลข
899มีไหม899
899หมดแล้วครับ899เหลือแต่ 98 88 79 99 79
9 790มีไหม
790
มีแต่เลขกลับอ่ะ
มีแต่490ครับ ครับ
โอ้มีเลย แต่เลขท้ายไม่มีเลย
ใช่มัน 409ตัวนั้นน่ะ
4097มีแต่791ครับ791
เที่ยว60เราสวยไม่มี60 0 9ตัวเดียวกัน
เอาอะไรนะครับเอา เดี๋ยว เอา8หลักร้อยเนาะ8หลักร้อยไหมครับ931 860
แล้วแต่ที่ แต่ใจที่ไม่ชอบเพราะมัน95
560ไม่มีด้วย
560นะ
560ก็มี
812ก็อยากได้แต่มันขึ้นยาวออก
อ๋อนี่070แล้วไง
เหลืออยู่ใบหนึ่งครับ
ใบเดียวเหรอ
เฮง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  นี่ออกแน่นอน
ยาวก็เอา
เลขท้าย2ตัว60งวดนี้16กันยา63ถูกเต็มๆค่ะ
พากันไปขอหวยงวดเมื่อกี้หัวเรา ใส่กับจอมปลวกลงแป๊กปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลขขึ้นมาผมมองเห็น55ไอ้เจ้าของสวนมองเห็น97แม่ตาไม่แม่นเลยไอ้ผู้หญิงแฟนเขามองเห็น97แต่ว่าแฟนเขาน่ะ ของพี่2ใบครับ
โอ้เออใช่
แล้วก็
จะโกงพ่อค้าแล้วนี่
ของแฟนเมียเขาน่ะมองเห็นเลข97แต่ว่าผัวเขามองเห็น355โอ้โหผมหงายท้องตึมเลยไอ้ตัวนี้หนักมากเลยเล่นหนักเลย แต่ว่า97นะที่ผมซื้อนะ ผมบอกว่าเอ๊ะไปกรีดยางมันก็หล่นอยู่ในกระบอกยางมันเป็นน้ำยางเป็นเลข97แคลกแคลกแคลก ไอ้ที่ยางก็หล่นมาตรงหน้า97
การจะดู
ซัดเลย ตอนแรกว่าจะเอา500คูณ500ไม่เอาคนติดหนี้เยอะกว่า
เอาร้อยคูณร้อยวะ
เอา100คูณ100
เออ
ได้หรือ500
กลับใจไม่ถูก คราวนี้ ข้าวนี้ กูจะถูกหวยงวดนี้ผมว่าผมจะถูกหวยแน่
ของพี่ก็จะถูกแล้วหูย้ายออกแล้วถูกแน่นอนได้ที่ธนูมาแดง
เลขตังค์
จ้ะ
เลขตังค์เลข500
ครับไปก่อนนะครับ
เรียนได้ เป็นเยอะเป็นเยอะครับ
หนูเขาจะไปไว้ที่ไหน
เป็นเยอะอย่าไป